เครื่องมือพิเศษชุดนี้จะเป็นแบบกัดลายชามคลัตช์นะครับของช่างสาย hardcore นะครับ จะกัดลาย เพื่อให้จับคลัตช์ ได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับเราก็ออกแบบไปทำให้นะครับอันนี้ของลูกค้าจังหวัดปทุมธานีอำเภอลำลูกกานะครับสินค้าจากทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool นะครับ ใช้ กัดลายชามคลัตช์นะครับเราแปลงขาจับให้แล้วนะครับอันนี้จุดขาเดิมเราจะมีไปให้ไปด้วยนะครับ ขาเดิมแล้วก็ ขาที่เราแปลงเสร็จแล้ว ใช้จับ อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กลึงลายชามคลัตช์เลยครับพวกรถสายพานไม่ว่าจะเป็น Mio Novo NMAX PCX Forza Lead Giorno ใช้กัดลายได้เลยครับ
ไปไหน
จะเดินทางวันนี้นะครับของลูกค้าจังหวัดปทุมธานี สินค้าจากทางร้าน อู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง TBR Racing Tool นะครับ แล้วก็ ลูกค้าที่สนใจพวกเครื่องมือพิเศษต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบจับฝาปาดฝาสูบแบบจับฝาสูบทำวาล์วแบบจับอัดข้อเบี่ยงแท่นตั้งศูนย์ข้อเบี่ยงแท่นหลบวาล์วใช้กับสว่านแท่น และมิลลิ่ง แบบจับลูกสูบหลบวาล์วใช้ กับมิลลิ่งใช้กับสว่านแท่นหรือว่าใช้กับเครื่องกลึง พวกเครื่องมือพิเศษต่างๆสอบถามทางร้านอู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างได้เลยครับ หรือท่านจะมีแบบให้เราทำเราก็รับทำตามแบบที่ท่านต้องการจะใช้นะครับ เน้นเป็นเครื่องมือพิเศษนะครับสินค้า ทุกอย่างราคาทุกอย่างอยู่ที่ขนาดของเหล็กเกรดของเหล็กแล้วก็ความยากง่ายในการออกแบบในการทำนะครับ ราคาทุกอย่างไม่ได้ตายตัวนะครับ เราเลยบอกราคาที่นี่ไม่ได้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ